สวัสดีครับ
ขาดมัดใหม่
มาเบิ่งว่าวอินโดของจารย์เปียกครับ ว่าว UFO คือ UFO ขนาดเลย เวลาขึ้น มื้อนั้นถ่ายตัวที่มันเจิดลงแม่งงามขนาดเลยเปียก หล่อนลงอะนะ
เอาสัญญาณมันลงกันหลอด
แม่น เตรียมบินครับ ว่าวอินโดเบิ่งคันสนู คันสนูบักใหญ่เลยครับ ก็บ่แปลกไอ้คันซุมว่าวอินโดแท้เนี่ย โอ้ย คันฮาวบ้านฮาวเมืองนี่มันเฮ็ด มันแบกหัวเนาะ
แบกหัว หนูใหญ่ แม่น มันแฮงแบกหัวไปน่ะ
คันว่าวอินโดแท้พี่เฮ็ดปีก เกินปีกมาพุ้นเป็นวาพุ้น
ว่าเกินปีกเป็นวาอีหลีแล้วทำ
เบิ่งคันสนู
เข้าใหม่ยังเฮ็ด ข่อยก็สิหาเฮ็ดคือกันนั่นล่ะ พี่ตันบ่มีไป
คันสนูนี่ไม้เป็นลำนะครับ ปานนั้นบ่พอสอดใส่ด้ามอีกต่างหาก อินโดขนาด 3 เมตรกว่า 3 เมตร 20 ใหญ่ คือ UFO ขนาดเลย เวลามันเซิน โอ้ย เป็นตาเบิ่งขนาด คนไทยก็บ่ค่อยเห็นผู้ใดเฮ็ดนะครับ ขึ้นแล้ว มื้อนั้นเราปล่อยมาบ่ได้มาเบิ่งนะครับ มื้อนี้เราสิตำอีกนี่ นี่ครับ จารย์เปียก
เดี๋ยวดึงเสือก
ไปยังเสือก
มันลงไม่น่าเนาะ
งามครับ งาม ขึ้นไปแล้วงาม ว่าวใหญ่ ว่าวอินโด ว่าวของอินโดนีเซียนะครับ ต้นฉบับ จักแม่นหรือบ่ บ่รู้ แต่ว่าเห็นคนอินโดมันแล่นมีแต่แนวนี้ล่ะ ใหญ่ๆ จังซี่แหละครับ แต่ว่าสนูเป็นสนูไทย สนูนี่ใบยาวจักสิดังจั่งใด ลองแกว่งเบิ่งก็บ่ได้ เพราะมันใหญ่แฮง ยาว คันสนูนี่ 3 เมตรนะครับ สัดส่วนจักวิธีใด ผมบ่เคยเห็นเลย บ่เคยต้องเลยว่าวอินโด แต่จารย์เปียกลาวเฮ็ดขึ้น ลาวก็เฮ็ดไปจั่งซั้นคือกันนั่นแหละ ลาวว่าก็บ่มีสูตรมีหยังเด้ ลาวว่าเฮ็ดโลด แต่วงมันนี่ 5 เมตร ปีกนี่ 3 เมตร 20 เดี๋ยวไปเบิ่งตอนลาวจวดเป็นจั่งใด ลมดีครับมื้อนี้ น่าสิได้มัดสัตว์ก่อนพายุสิมา เตรียมตัวจวดซะก่อน เดี๋ยวฝนสิเข้าสองสามมื้อนะครับ น่าสิได้หยุดพักลมไป อ่ะ บ่เว้าหลายใหญ่ห้าง เกินมายาวพอสมควรล่ะ ไปตำกันเลยเฮา ตำเราไปครับ ผูกสัตว์เลยนะครับนี่ ว่าวใหญ่มันขึ้นบ่ยากดอก เบิ่งตอนขึ้นครับ มื้อนี้ลมดี เพียงแต่ว่าผู้ใดก็ยังบ่ทันเกี่ยวข้าวออก คันเกี่ยวข้าวออกนี่ก็สิคัก หาเบิ่งนะครับ ตอนขึ้นครับ จั่งใด สนูคือสิบ่ได้ยินเนาะครับ ลมมันแฮง เราสิโยนครับ มัดสัตว์ เพราะว่าลองแล่นเบิ่งแล้ว แล่นบ่ได้นะครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปติดลมบ่ครับ เพราะว่าใส่เชือกบ่ยาว ไปแล้ว มันก็คือ UFO อีหลี โอ้ สวยงามครับ ว่าวใหญ่ปีมันกินลมดี สนูบ่ได้ลองเท่านี้นี่ แต่ว่าคันใหญ่อีหลี สนู 3 เมตรครับ ไม้เป็นลำอะ คิดเบิ่งกันสนู ขึ้นไปแล้วนิ่งกิ๊ก โอ้ ลมบ่ค่อยนิ่งปานใด เนี่ย เชือกมันสั้นนะครับ เชือกมัน 50-60 เมตรหนึ่ง เพราะว่าคันใส่ยาวเดี๋ยวคันมันลงมันสิลงใส่เขาเพิ่น ปล่อยไป บ่ได้แยง โอ้ย เซินขนาดเลย อย่างชอบเลยครับ คันสนูบักใหญ่นี่แบกใส่ขึ้นซิ
เดี๋ยวนะ เจ็บไหม
โอ้ย เพิ่นสิจัด
ใหญ่กว่าเก่าเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเราสิจัดแบบบัก 5 เมตรครับ ลมเดี๋ยวมาเดี๋ยวหยุด ทั้งที่ก็ลมดี ลมดีลมแฮง แต่ว่าหันหยุด มันหยุดก็หยุด ร่อนขนาด คันใส่เชือกยาวนี่บ่ลงเลยเด้นี่ เบิดมื้อแล้วนี่ มันขึ้นไปมันก็ถอยลงนะครับ ขึ้นไปก็ถอยลง ดึงมือกันนะ มองผูกนะครับ เกาะเชือก โอ้ บ่ต้องห่วงครับ ดึงบ่ติงครับ หนาครับ เซินขนาดครับ มันขึ้นสั้นแล้วมันก็ถอยลงนะครับ คืนนี้ลาวดันสอดแจ้งเลย เชือกส่ำนี้แหละลาวปล่อยสอดแจ้ง แน่นอนขนาดเลย สวยงามนะครับ เวลาลมแฮงขึ้นตรง เวลาลมผ่อนมันเซ เซมันหนักหัวครับ น่าจะฝนสิมานี่แหละ เบิ่งลมนะครับ ลมดีขนาดได้มื้อนี้ครับ แต่ว่าก็อยากถิ่มแหน่จักหน่อย มาแฮงแล้วบัดถิ่มก็ถิ่มช่วงจั่งซี้นะครับ แต่ว่าว่าวใหญ่นี่เซินอยู่จั่งซี้แล้วนี่ มันหล่อนนะครับ เวลามันหล่อนเป็นตาเบิ่งคือหยังนี่ ปล่อยกับลาวมื้อนั้นผมมาถ่ายคลิปหน่อยหนึ่ง มันขึ้นไปหน่อยหนึ่ง มันเซินน่ะนะ มันหล่อน เจิดว่ามัน UFO อีหลี แน่นอนของลาวเว้ย ถามลาวว่าเจ้าเฮ็ดสูตรใด บ่มีสูตร จับใส่โลดลาวว่า พอแต่ปรับเป็นมันก็ขึ้น เซียนว่าวอีกุดนะครับ อาจารย์เปียกนี่ ลาวใส่สนูทีละสามสี่คันเนี่ย ว่าวอีกุด ลึงๆ เลย แต่สนูนี่ยังบ่ทันอันนี้ปานใด เพราะว่าใบมันน้อยแล้วมันยาวนะครับ คิดเบิ่งคันสนู 3 เมตร ใบประมาณ 2 เมตรกว่า แต่ว่ายังเอียงข้างนิดนึง เดี๋ยวจารย์เปียกผูกเข้าใส่ปีกนี่ขึ้นเที่ยงทีรีเลยนี่